สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพบกับรายการ Kuvings Cool Health รายการที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพ พอพูดถึงเมนูเพื่อสุขภาพแล้วนั้นเนี่ยหลายๆ คนคงรู้สึกว่าไม่น่ากิน เพราะคิดว่าอาจจะไม่ค่อยอร่อยใช่ไหมครับ แต่วันนี้เรามีเครื่องดื่มสกัดเย็นทำง่ายได้สุขภาพที่ดี และยังอร่อยอีกด้วยนะฮะ เพียงรู้จักการนำวัตถุดิบมาปรับแต่งนิดหน่อย และใช้เทคโนโลยีจากเครื่องสกัดเย็นรอบต่ำ Kuvings เท่านี้ก็อร่อยแล้วครับ และที่สำคัญเรายังได้ความรู้โภชนาการดีๆ และสูตรเฉพาะจากเชฟหนิง เชฟที่ได้รับ Raw Food Chef International Certificate ซึ่งมีไม่กี่คนในเมืองไทยที่จะได้รับรางวัลนี้ เชฟศึกษาโดยตรงเกี่ยวกับการกินอยู่อย่างธรรมชาติ โดยเฉพาะศาสตร์ของการล้างพิษด้วยธรรมชาติบำบัด เพื่อการใช้ชีวิตที่สมดุล จะเป็นยังไงไปชมกันเลยครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเมนูที่เราจะมาทำนี้เข้ากับยุคสมัยของเรามากค่ะ เพราะปัจจุบันนี้ทุกคนต้องการเมนูที่เพิ่มวิตามินซีให้กับร่างกายนะคะ วันนี้เมนูที่เชฟจะเลือกมาสาธิตให้ดูเนี่ยจะเป็นเมนูที่เราจะรวมเอาผลไม้นะคะ ที่อุดมไปด้วยวิตามินซีที่สูงเราจึงเรียกว่า High C นะคะ และที่สำคัญค่ะ สมุนไพรที่กำลังอยู่ในกระแสมาแรงนั่นก็คือตัวกระชายขาว กระชายขาวมีฤทธิ์ในเรื่องของสารต้านอนุมูลอิสระที่สูง ในปัจจุบันนี้เราเห็นว่าจะมีสูตรเครื่องดื่มต่างๆ ที่มาจากกระชายเป็นจำนวนมาก ตัวนี้เชฟอยากให้ลองดูค่ะ ว่าอร่อยและทานง่ายไม่แพ้ใครเลยค่ะ ต้องบอกไว้ก่อนนะคะว่าพวกผลไม้เนี่ยจะมีวิตามินซี วิตามินซีเขาจะมีความบอบบางในเรื่องของอุณหภูมิที่ร้อนมากๆเลย ดังนั้นการใช้เครื่องสกัดเย็นจะช่วยคงในเรื่องของอุณหภูมิ และก็คุณค่าสารอาหารให้อยู่อย่างครบถ้วนโดยเฉพาะตัววิตามินซีค่ะ นี่นะคะ อย่างแรกเลยค่ะ เราจะเตรียมมะนาว อันนี้มะนาวรู้อยู่แล้วว่าผลไม้เล็กๆ จิ๋วๆ อันนี้มีวิตามินซีที่สูงนะคะ และตัวของฝรั่ง ฝรั่งเป็นผลไม้ชนิดหนึ่งที่มีปริมาณของวิตามินซีที่สูงมาก สูงกว่าตัวแอปเปิลอีกนะคะ เราจะใช้ฝรั่ง 1 ผลนะคะ เดี๋ยวแต่ว่าเราหั่นไว้แล้วนะคะ โอเค อีกตัวหนึ่งก็คือตัวแอปเปิลค่ะ วันนี้แอปเปิลเราใช้ทั้ง2สีนั่นก็คือแอปเปิลเขียวและแดง ทุกคนเชื่อไหมคะว่าแอปเปิลนี่ถือว่าเป็นผลไม้มหัศจรรย์มาก เพราะว่าในตัวแอปเปิลเนี่ยมีสารต้านอนุมูลอิสระที่สูงนะคะ มีไฟเบอร์ที่สูง และวันนี้เราใช้เครื่องสกัดเย็นเราจะใส่ไปทั้งเปลือกต้องล้างให้สะอาดก่อนนะคะ เพราะในเปลือกของแอปเปิลเองเนี่ยมีสารฟลาโวนอยด์นะคะ ซึ่งสารตัวนี้เองค่ะเป็นสารที่ช่วยยับยั้งริ้วรอยที่สาวๆไม่ค่อยชอบนะคะ และในตัวแอปเปิลเองมีในเรื่องของไฟเบอร์ซึ่งช่วยให้ ลดความอยากและช่วยให้อยู่ท้อง แอปเปิล 100 กรัมมีแคลอรี่เพียงแค่ 52 เท่านั้นเอง ดังนั้นสาวๆ ที่กำลังควบคุมน้ำหนัก ไม่ควรจะลืมที่จะรับประทานแอปเปิลค่ะ และกระชายตัวนี้เองค่ะนะคะ ตัวนี้ในทางของเชิงสมุนไพรเนี่ยเราถือว่าเป็นยาอายุวัฒนะ และตัวนี้เนี่ยค่ะ เรามีสารต้านอนุมูลอิสระที่สูง และมีฤทธิ์ในการต้านการอักเสบในร่างกายเทียบเท่าตัวยาแอสไพรินเลยทีเดียวค่ะ โอเค เริ่มกันเลยค่ะนะคะ ตัวนี้นะคะเราจะใส่ตัว ฝรั่งลงไป 1 ผลนะคะ เราก็จะหั่นให้เป็นชิ้นที่ลงกับเครื่องได้พอดีนะคะ หลังจากนั้นค่ะตัวแอปเปิลนะคะ ล้างให้สะอาดใส่ลงไปเลยค่ะ โอเค แล้วใส่กระชายตามลงไปเลยนะคะ ตอนนี้ก็ได้แล้วนะคะ พร้อมเสิร์ฟค่ะ 1 แก้ว 1 หน่วยบริโภคของเรานะคะ จะอยู่ที่ 76 แคลอรี่ค่ะ เราได้ในส่วนของไฟเบอร์ซึ่งมาจากตัวแอปเปิลนะคะ และตัวนี้ค่ะ 1 แก้วนี้จะอุดมไปด้วยวิตามินซีที่สูงเพียงพอต่อการบริโภคใน 1 วัน อย่างแรกเลยคำแรกที่เราดื่มเข้าไปเราได้ทั้งความเปรี้ยวและความหวานและความหอมกระชาย ดังนั้นเมื่อเราดื่มเครื่องดื่มแก้วนี้แล้ว เราจะรู้สึกกระปรี้กระเปร่าขึ้นมาทันทีเลยทีเดียวค่ะ เห็นไหมคะว่าง่ายนิดเดียวค่ะกับการรับประทานผลไม้ให้ง่ายกว่าด้วยการเปลี่ยนผลไม้ต่างๆนี้ให้กลายเป็นน้ำสกัดเย็นซึ่งมีวิตามินซีสูง ลองไปทำทานกันดูนะคะ อร่อยและมีประโยชน์ค่ะ